ข้าวปั้นนะคะ First Swing ค่ะ
ลากตรงๆหันหลังให้สนาม หันเหยียด ไป ดี
อือฮึเก่งไหมโปรโดมใช้ได้นะ
ได้ครับ ขอรอแรงนิดนึงครับ
เยี่ยมเลยแรงก็เยอะดีเลยอ่ะมาแล้ว
อ้าวหล่นเลย
แขนซ้ายไม่หดนะคะเอามาเลย มา มาป้าขอ5ลูกทำตามที่โปรสั่ง5ลูกโฟกัสเลย
แขนเหยียด เหยียดไว้ ไป อย่าเหวี่ยงมันกลับสิลูกอันตราย
แล้วมาเข้าป้าน5ลูกแล้ว
ยืน
ลูกนี้นับ1นะ
ลากให้ตรงๆ
นับ1ไป
รอด ไม่ใช่แล้ว ได้ลูก
มันต้องไม่โดนอันนั้นใช่ไหมโปรโดม
ยืดแขนลงมา
อ๋อโอเคโอเคอ่ะข้าวปั้นทำเลยมาป้าดูให้
แรงครับ มันลากตรงๆให้รอดมา ไม่รอดตอนลงไม่รอดลงต้องรอดด้วยลูกอย่าให้โดน จะเอาอะไรลูก
อีก2ลูกสิเร็วโปรให้ทำอะไรแล้วมาตั้งใจ2ลูกเอง
ไหนอ่ะ ไปแล้ว ตั้งใจ
ยังไม่ได้นะคะ ต้องขึ้นไม่โดนลงก็ไม่โดนนะคะ อย่างนั้นแหละ อีกลูกหนึ่ง อีกแค่1ลูกเองขึ้นไม่โดนลงไม่โดนด้วยนะ
โอเค
ใช่ใช่ไหมคะโปรโดม
รอดแล้ว
รอดแล้วใช่ไหมคือเก่งแล้วใช่ไหม ซ้อมต่อ
ใช้แรงเยอะหน่อย
อันนี้ขอแถมหน่อยลูกแถมลูกแถม
อ่าฮะ
โอเคได้ไหม ได้